เมื่อวานไปซื้อโอ่งมาให้แม่ไก่กกไข่ครับ ก็เพื่อนๆถามว่าใช้โอ่งขนาดไหน นี่ครับ ผมจะใช้โอ่งขนาด2ปี๊บ โอ่งเขาจะเรียกเป็นปี๊บนะครับ ขนาดมันจะมี1ปี๊บ2ปี๊บ4ปี๊บ นะครับ ผมใช้โอ่ง2ปี๊บไปซื้อก็บอกคนขายโอ่ง2ปี๊บ โอ่ง2ปี๊บขนาดเขาจะพอดีครับ แม่ไก่ที่มีเลือดง่อนตัวใหญ่ๆกระดูกดีๆเนี่ย ถ้าเข้าโอ่งเล็กเนี่ยเวลากกไปเรื่อยๆเขาจะเหยียบไข่แตก เพราะว่าแข้งขาเขาใหญ่กระดูกเขาใหญ่ เราใช้โอ่ง2ปี๊บเนี่ยพอดีครับ แม่ไก่จะตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ได้ แล้วพื้นเนี่ยให้รองด้วยทรายครับ แล้วจะไม่มีไรเข้ามากวน อย่ารองด้วยฟางหรือเศษไม้หรือเศษใบไม้นะครับ ถ้าเขาคาบเข้ารังให้เก็บออก ให้รองด้วยทรายละเอียด ครับ แล้วจะไม่มีไรมากวนรังเราเลย อันนี้เป็นโอ่งสำหรับกก ให้แม่ไก่ของผมกกไข่ เขาเรียกโอ่ง2ปี๊บ ใบหนึ่งประมาณตกประมาณ500กว่าบาท แต่ก่อน400กว่าบาทนะครับ เขาขึ้นราคา ขนาดเนี่ยครับ ไปบอกคนขายได้เลย คนขายเขารู้ โอ่ง2ปี๊บครับ พอดี แล้วก็แม่ไก่จะไม่เหยียบไข่แตกครับ เพราะว่าเขาใหญ่ ขนาดเขาใหญ่พอ แล้วถ้าไก่ออกลูกเยอะๆ ออกไข่เยอะๆ ก็ไม่เหยียบแตกครับ 10ใบ 13ใบอย่างเงี้ยครับ ใช้ได้ครับ ขนาดใหญ่พอดีเลยครับ